ปราสาทเมืองต่ำ เป็นหนึ่งในกลุ่มปราสาทมัคโค เป็นศาสนสถานที่สร้างตามคติความเชื่อทางศาสนาฮินดู สันนิษฐานว่าสร้างขึ้นเพื่อถวายพระศิวะ ตั้งอยู่บริเวณตำบลจระเข้มาก อำเภอประโคนชัย จังหวัดบุรีรัมย์ และพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ได้ทรงนำมาเป็นส่วนประกอบในการทำพระเครื่อง ที่เรียกว่า พระสมเด็จจิตรลดา ปราสาทเมืองต่ำ เป็นศาสนสถานศิลปะขอมแบบบาปวน อายุประมาณ พ.ศ. หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ถึง หนึ่งพันหกร้อยสามสิบ หรือราวพุทธศตวรรษที่ สิบหกถึงสิบเจ็ด ณ ปัจจุบันยังไม่สามารถระบุได้ว่าใครเป็นผู้สร้างเทวสถานแห่งนี้ ปราสาทเมืองต่ำ สร้างขึ้นเมื่อราวพุทธศตวรรษที่ สิบหก ในศิลปะบาปวนตอนต้น และลดความสำคัญลงไปในราวพุทธศตวรรษที่ สิบแปด และถูกทิ้งร้างในที่สุด จนเมื่อราวปี พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ จึงมีการอพยพเข้ามาของชาวบ้านมาตั้งถิ่นฐานในบริเวณนี้อีกครั้ง ปราสาทเมืองต่ำน่าจะเป็นเทวสถานในศาสนาฮินดู ลัทธิไวษณพนิกาย ภาพสลักส่วนมากนี้ล้วนเป็นภาพเกี่ยวกับการอวตารของพระนารายณ์ อีกทั้งเป็นปราสาทน้ำล้อมซึ่งเป็นลักษณะของไวษณพนิกาย ต่างจากปราสาทบนภูเขาของไศวนิกาย ปราสาทเมืองต่ำมีปางพระประธานห้าองค์บนฐานเดียวกัน เช่นเดียวกับปราสาทศีขรภูมิ สระน้ำระเบียงคด สระน้ำสี่สระล้อมรอบระเบียงคดมีลักษณะเป็นรูปตัวแอล ก่อสร้างด้วยศิลาแลงเป็นขั้นบันไดลงไปถึงก้นสระ ขอบสระด้านบนแกะสลักด้วยหินทรายเป็นลำตัวนาค ที่มุมสระสลักเป็นนาคห้าเศียร สระน้ำทั้งสี่สระนี้ใช้เพื่อประกอบพิธีกรรมทางศาสนา ภาพสลักดอกบัวแปดกลีบ บริเวณพื้นกลางห้องภายในซุ้มประตูด้านทิศตะวันออก มีการสลักเป็นลายเส้นรูปดอกบัวแปดกลีบ ซึ่งอาจหมายถึงจุดกำเนิดในการตั้งจิตอธิษฐานบูชาเทพเจ้า หรือหมายถึงการจำลองแผนผังของจักรวาลอันประกอบด้วยทิศสำคัญทั้งแปดทิศ ระเบียงคดและซุ้มประตู ระเบียงคดเป็นแนวกำแพงชั้นในของโบราณสถาน ก่อสร้างด้วยหินทรายเชื่อมต่อกันโดยรอบ ล้อมรอบกลุ่มปราสาทอิฐ ภายในห้องกว้างประมาณ สอง เมตร ปูพื้นด้วยศิลาแลง ที่บริเวณกึ่งกลางของระเบียงคดทุกด้าน ก่อสร้างเป็นซุ้มประตูในแนวเดียวกันกับซุ้มประตูของกำแพงแก้ว ปราสาทแถวหน้าองค์ทิศเหนือ ก่อสร้างด้วยอิฐ เดิมมีลวดลายปูนปั้นประดับ ทับหลังทำจากหินทราย สลักภาพพระศิวะคู่กับพระอุมาประทับนั่งเหนือโคนนทิ เรียกภาพตอนนี้ว่า อุมามเหศวร ปราสาทแถวหลังองค์ทิศเหนือ ก่อสร้างด้วยอิฐ เดิมเคยมีลวดลายปูนปั้นประดับ ทับหลังทำจากหินทราย สลักภาพพระกฤษณะยกภูเขาโควัฒนะ เพื่อปกป้องคนเลี้ยงวัวและฝูงวัวให้พ้นจากภัยพายุฝน ปราสาทแถวหลังองค์ทิศใต้ ก่อสร้างด้วยอิฐ เดิมมีลวดลายปูนปั้นประดับ ทับหลังทำจากหินทราย สลักภาพเทพเจ้าประทับนั่งเหนือหงส์ สันนิษฐานว่าเทพเจ้านี้หมายถึงพระวรุณ เทพผู้รักษาทิศตะวันตก ปรางค์ประธานตั้งอยู่ตรงกลางเยื้องมาข้างหน้าเล็กน้อย ระหว่างปรางค์บริวารทั้งสองมีขนาดใหญ่กว่าปรางค์บริวารอีกทั้งสี่องค์ ทับหลังเป็นหินทราย ปัจจุบันปรางค์ประธานได้ถล่มลงมาแล้ว คงเหลือเฉพาะฐานที่ก่อด้วยศิลาแลง ลักษณะอาคารใช้อิฐเป็นวัสดุก่อสร้างหลัก พบเพียงหลักฐานเป็นศิลาแลง และหน้าบันซึ่งสลักจากหินทราย เป็นภาพพระอินทร์ทรงช้างเอราวัณ ศิลปะบาปวนสันนิษฐานว่าตัวปราสาทเป็นปราสาทหินทราย นอกจากนี้ยังได้พบหลักฐานลวดลายปูนปั้นประดับ ซึ่งสร้างถวายพระศิวะ เทพเจ้าสูงสุดในศาสนาพราหมณ์ฮินดู เพราะได้มีการขุดพบศิวลึงค์ ซึ่งเป็นรูปเคารพแทนองค์พระศิวะ และพบทับหลังสลักพระศิวะ ในปางกัลยาณสุนทรมูรติ ส่วนบนของทับหลังจำหลักภาพฤาษีนั่งประนมมือเป็นแถวจำนวนเจ็ดตน กลุ่มปราสาทอิฐ เป็นอาคารสำคัญที่สุด ตั้งอยู่ตรงกลางของตัวปราสาทเมืองต่ำ ใช้เป็นที่ประดิษฐานรูปเคารพ และประกอบพิธีบวงสรวงเทพเจ้า ประกอบด้วยปราสาทห้าองค์ ตั้งอยู่บนฐานศิลาแลงเดียวกัน องค์ปราสาทก่อด้วยอิฐเรียงเป็นสองแถว แถวหน้าสามองค์ และแถวหลังสององค์ กลุ่มปราสาทห้าองค์นี้ แสดงลักษณะแทนเขาพระสุเมรุ ศูนย์กลางจักรวาลปราสาทประธาน ส่วนตรงกลางคือส่วนปรางค์ประธาน ซึ่งได้ปรักหักพังเหลือเพียงฐาน บรรณาลัยสองหลังก่อสร้างด้วยอิฐ อยู่บริเวณด้านหน้าของกลุ่มปราสาทอิฐข้างละหนึ่งหลัง ลักษณะเป็นอาคารรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า มีมุขและประตูทางเข้าด้านทิศตะวันตกด้านเดียว ส่วนผนังหลังคาพังลงหมดเหลือเพียงกรอบประตูและทับหลัง จากรูปแบบของอาคารเป็นสถานที่เก็บรักษาคัมภีร์ ตำราทางศาสนา หรืออาจเป็นสถานที่ประดิษฐานรูปเคารพ ปราสาทประกอบอีกสี่หลังเป็นปราสาทอิฐ ปัจจุบันได้รับการบูรณะในสภาพสมบูรณ์ และมีหน้าบันด้านหน้าอยู่ครบ โดยปราสาทแถวหลังองค์ทิศใต้ มีหน้าบันเป็นภาพพระวรุณเทพประทับเหนือหงส์ ปราสาทแถวหลังองค์ทิศเหนือ เป็นภาพพระกฤษณะ หรือร่างอวตารของพระวิษณุ ยกภูเขาโควรรธนะ ปราสาทแถวหน้าองค์ทิศใต้ เป็นภาพพระอินทร์ ปางมหาราชลีลาสนะ นั่งชันเข่า ประทับเหนือหน้ากาล ส่วนปรางค์แถวหน้าองค์ทิศเหนือ เป็นภาพพระศิวะคู่พระอุมา ประทับบนโคนนทิในปรางค์อุมามเหศวร ทะเลเมืองต่ำ หรือสระบารายณ์ ตั้งอยู่ที่หน้าบ้านโคกเมือง ตำบลจระเข้มาก เป็นสระน้ำขนาดใหญ่ที่ขุดขึ้นมาในสมัยเดียวกันกับตอนสร้างปราสาท อยู่ห่างจากตัวปราสาทเมืองต่ำไปทางทิศเหนือราว สองร้อย เมตร สร้างขึ้นเพื่อการอุปโภค การชลประทานของชุมชน มีขนาดกว้างประมาณ ห้าร้อยสิบ เมตร ยาวประมาณ หนึ่งพันเก้าสิบ เมตร ลึกประมาณ สาม เมตร ก่อขอบสระด้วยศิลาแลงสามชั้น บนขอบสระด้านยาว คือด้านทิศเหนือและทิศใต้ มีท่าน้ำเป็นชานกว้าง ขนาดกว้างประมาณ หกจุดเก้าสิบ เมตร ยาว สิบเจ็ด เมตร ปูพื้นด้วยศิลาแลงลาดลงไปยังฝั่งน้ำ ซึ่งก่อบันไดท่าน้ำเป็นทางลงสระรวม ห้า ขั้น ท่าน้ำทั้งสองฝั่งนี้อยู่ในแนวตรงกัน ประมาณกึ่งกลางของขอบสระ